มีผู้ถามว่าทำดีอย่างไรจึงได้ดี เพราะบางทีทุ่มทำดีแทบตาย ทำดีกันจนท้อ แต่ก็ไม่มีใครมองเห็น ในทางพุทธศาสนาท่านกล่าวว่าจะทำดีให้ได้ดี ต้องมีองค์ประกอบถึงสี่ประการ หนึ่ง ทำดีถูกที่ เช่น ถ้าเราเอาเมล็ดข้าวเปลือกไปหว่านลงในนาที่อุดมสมบูรณ์ ก็จะผลิดอกออกผลมาเป็นรวงข้าว สอง ทำดีถูกคน เช่นถ้าเราไปทำดีในที่ที่คนเห็นคุณค่าเรา เราก็ได้รับการยกย่องส่งเสริม สาม ทำดีถูกกาลเวลา เช่น ถ้าเราเอาอาหารไปให้คนที่กำลังหิว เขาก็จะเห็นคุณค่าของเราผู้ให้อาหาร สี่ ทำดีถูกความถนัด เรามีความถนัดด้านไหน มีพรสวรรค์ด้านใด แล้วเราได้ทำตามความถนัดของเราจริงๆ เราก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ การทำดีนั้นได้ดีแน่นอน แต่จะได้มากได้น้อย ย่อมขึ้นอยู่กับว่าทำดีถูกที่ทำดีถูกคน ทำดีถูกการ และทำดีถูกความถนัดหรือไม่